สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสอน No Damage บอส Hologram นะครับ โดยผมได้ทำการทดสอบโซโล่ No Damage กับบอสทุกตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องมุมกล้องปัญหาเรื่องบั๊ก damage หรือบั๊ก parry ก็ตาม ซึ่งคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยให้คุณได้รอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นด้วยนะครับแล้วจะมีไกด์สอน No Damage บอส Hologram ตัวอื่นๆตามมาที่หลัง โดยทุกคนสามารถเลื่อนลงไปดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามีลิงก์แปะอยู่แสดงว่าคลิปมาแล้ว เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยกับบอส Mourning Aix เอาเป็นว่าผมจะเรียกมันว่ายุงแสงละกันเพราะหน้ามันเหมือนยุง ใช่ไหม เดี๋ยวนะ แล้วใครมันช่างอยากรู้จังว่ายุงมีฟันกี่ซี่เนี่ย โอเค มันหน้าเหมือนยุงแหละ แล้วมาแล้วครับกับบริการเติมเกมอย่าง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ใครที่สนใจจะเติมเกม Wuthering Waves สามารถแอดไลน์ Richman Shop ไปได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ ไลน์ Richman Shop หากเติมเกมผ่านเว็บสามารถใช้ Richman Coin รับส่วนลดได้ และยังสามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน มีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปนะครับจะสอนวิธีการตั้งรับท่าโจมตีของบอสทุกท่าเลย และตบท้ายด้วย gameplay No Damage พร้อมการบรรยายแบบสุดมัน มันเหรอ มันแหละ ต้องบอกตามตรงว่าบอสยุงแสงเป็นบอสที่อันตรายที่สุดจากทั้ง สี่ ตัวแล้ว เพราะว่านี่คือสิ่งที่คุณจะทำหลังจากที่คุณ parry ได้ บางคนอาจจะคิดว่าผมล้อเล่น ผมไม่ได้ล้อเล่นนะทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยเราไปเรียนรู้ความอันตรายและท่าโจมตีแต่ละท่าของมันกัน สิ่งที่อันตรายที่สุดของบอสตรงนี้ก็คือสถานะผิดปกติ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดนมันโจมตีแล้วก็จะมีโอกาสติดสถานะหนืด เมื่อคุณติดสถานะนี้จะไม่สามารถวิ่งหลบโดดหรือว่าสลับตัวได้นะครับ และคุณจะติดสถานะแสงหนึ่ง stack ทุกครั้งที่คุณโดนโจมตี เมื่อสัญลักษณ์แสงลดจนหมดหลอด คุณจะโดน damage แสงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง stack ท่าการโจมตีและ pattern ของบอส เรามาเริ่มจากท่าที่บอสใช้มือก่อนเลย บอสจะทำการใช้มือซ้ายนะครับ กวาดพื้นมาแล้วก็จกไข่เรา เอ้ยไม่ใช่ตีเรา ความอันตรายของท่านี้คือการที่บอสจกทีเผลอ เพราะเราไม่เห็น ท่าที่สองนะครับ บอสจะเหินขึ้นฟ้า จากนั้นมือเรืองแสงแล้วก็มาตะปบเรา ท่านี้ก็ให้หลบเช่นกัน ต่อไปจะเป็นท่าใช้หางนะครับ เมื่อไรก็ตามที่หางเรืองแสงให้เราหลบท่าฟาดหาง และบอสจะทำการโฉบขึ้นไป จากนั้นก็ลงมาตวัดหางอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งท่ายุงฟาดหางมีแค่ท่าเดียว ต่อมาจะเป็นท่าพลังคลื่นเต่านะฮะ บอสจะทำการเก็บปีกแล้วมือป้องปาก จากนั้นก็พูดว่าคาเมคาเมห้าไม่ใช่แล้ว จะชาร์จลำแสงให้เราทำการ ใช่ครับ หลบ แต่ผมมี trick แนะนำถ้าอยากหลบได้ชัวร์ที่สุดและมี damage ต่อเนื่อง ให้คุณทำการโดดครับ จากนั้น dash กลางอากาศหนึ่งครั้งแล้วทุบลงมา หลบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หากโดดแล้วไม่ dash จะเป็นแบบนี้อื้อท่ายิงเลเซอร์ท่าที่สองท่านี้บอสจะยิงเลเซอร์ด้วยหำเอ้ยหาง โดยจะยิงออกมาสองแฉกให้เราทำการหลบข้างจะชัวร์ที่สุด เมื่อบอสยิงลำแสงเสร็จจะยิง missile ต่อ ให้รอทำการหลบ missile ต่อเลย ท่าที่สามารถ parry ได้ มาเริ่มกันที่ท่า parry ท่าแรก บอสจะเริ่มด้วยการทุบมือซ้ายหนึ่งที และเปลี่ยนไปทุบมือขวาในทีที่สอง และม้วนตัวตวัดใส่เราในทีที่สาม เมื่อบอสตีครบสามทีให้เรายืนรอ parry ถ้า parry ได้ท่าที่สองเริ่มมาบอสจะตาแดงและแสบตามากเลยบินขึ้นฟ้าไปหายาหยอดตา ซึ่งท่านี้เป็นท่าทำลายมุมกล้องแล้วนะครับให้เรายืนนิ่งๆพอมันอ้อมข้ามหัวเรามาให้รอช่วยขยี้ตาโดยการ parry แต่ถ้าเป้าล็อกบอสเราหลุดให้เผ่นทันที และท่านี้มีโอกาสไม่อ้อมหลังแต่อ้อมหน้าแทน ท่า parry ท่าที่สามให้เราสังเกตที่มือถ้ากระพริบเป็นวงกลมเมื่อไหร่ให้ตีหน้ามัน ถ้า parry ท่าที่สี่บอสจะทำการม้วนหน้าสามร้อยหกสิบองศาพร้อมมอบอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นให้เรากระพริบปุ๊บให้เราปฏิเสธไปคำเตือนนะครับคำเตือน ทุกท่าที่สามารถ parry ได้นะครับถ้าคุณเลือกที่จะหลบและไม่ parry สิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับก็คือการ dodge หลบ missile สามครั้งซึ่งท่านี้จะยิงทุกครั้งที่คุณไม่ยอม parry มากันกับท่าสุดท้ายท่าใหญ่ของยุงแสงหลังจากที่บอสเลือดลดไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ บอสจะเอามือกุมหัวและระเบิดออกมา จากนั้นจะทำการจกเราหนึ่งที และหันหลังขึ้นฟ้าพร้อมที่จะลงมาจกเราอย่างเต็มเหนียวในทีที่สอง เสร็จแล้วจะชาร์จทุบใส่เราในทีที่สาม ถึงตรงนี้อย่าเพิ่งได้ใจไปนะครับเพราะบอสพร้อมจะจกทีเผลอในทีที่สี่ และแบ็คแฮนด์กลับมาในทีที่ห้าหลังจากจบแล้วบอสจะทำการออกท่าใหญ่โดยการควงสว่านใส่หน้าเราถ้าเรา perfect dodge ได้สองทีคือการันตีว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้วแต่ถ้ายังกลัวอยู่ dodge สามทีก็ได้ครับ จากนั้นปิดฉากด้วยการชาร์จทุบสายฟ้าลงมา พอจบตรงนี้สามารถตีฟรียาวๆได้เลยครับ เพราะบอสจะโกรธเกรี้ยวแล้วตะโกนออกมาว่าหิวเลือดจุง ทีนี้ก่อนที่จะไปดูกันผมจะบอกเหตุผลที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับคือบอสตัวนี้มี bug นะครับผม เพราะว่าทุกครั้งที่คุณ parry สำเร็จ ไม่ว่าคุณจะยืนรอห้าวิหรือว่าสิบวิแล้วค่อยเข้าไปตี คุณจะโดน damage อีหยังวะ มันคือ damage กายภาพครับ แม้แต่ตอนที่ผม parry แล้วบอสติด stagger จนล้มลงไปนอนพอผมเดินเข้าไปเท่านั้นแหละ สี่พันเจ็ดสิบสาม What มันมาได้ยังไงอ่ะ หรือต่อให้ใช้แปลงร่างหลังจากที่บอสลุกแล้วก็ยังโดน damage กายภาพเช่นกันผมจะลองเอาหน้าไปถูแบบไม่ตีนะครับก็จะโดน damage กายภาพทีแรกผมคิดว่าเป็นแค่ เอ็ม ซี มืดหรือเปล่าคาวชาโลก็โดนนะครับ แต่ว่าพรีจิยานไม่โดนครับเพราะเป็นตู้ limited แน่ๆเลยซึ่งได้รับฟังมาจากหลายคนแล้วเขาว่ามันเป็น bug นะครับไม่ใช่ damage ล้มทับแล้ววิธีแก้คุณต้องอ้อมหลังไปตีมันแต่ถ้าคุณแค่ parry ติดแล้วมันไม่ได้ล้มแล้วก็คุณจะได้แค่ยืนดูมันนิ่งๆหรือจะเต้นมันๆแต่สำหรับคนที่หลบอย่างเดียวแล้วไม่ parry ตรงนี้ก็จะไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับยกเว้นจะบังเอิญตีมั่วแล้วเผื่อไป parry เข้าเอาล่ะได้เวลาแล้วครับเราไปดู gameplay No Damage พร้อมกับการบรรยายประกอบกันครับ เริ่มมาสามารถวิ่งไปตีหางได้เลยนะครับแต่ผมอยากจะยืน X เพื่อมุมกล้องที่สวยงาม แต่ถึงอย่างนั้นบอสก็ไม่อยากน้อยหน้าวิ่งเข้ามากรีดเพื่อข่มขวัญเราทำไปทำไมทันใดนั้นผมนึกขึ้นได้เลย summon เห็ดเป่าฮื้อออกมาหอยหรือเปล่าเลเซอร์โดด dodge ทุบ แล้วบอสประทับใจครับอยากจะโอบกอดเราให้ปฏิเสธไปก่อน และน่าสงสารมากครับสงสารตัวเองว่าทำไมได้แค่ยืนดูเฉยๆ เอาละถ้าฟาดหางมาหลบครับผมเดินเข้าไปแล้วหลบอีกทีหนึ่ง แปลงร่างครับ ซัดไปแล้ว parry ไม่ทันครับต้องหลบแทน ไม่เป็นไรครับรอหลบ missile นะฮะ เอาล่ะเตรียมตัวถอยออกมา หลบหนึ่งสองสามโอเค จากนั้นก็ตีกลางอากาศเพื่อข่มขวัญเพื่ออะไรก่อน รอ dodge หลบ missile ครับเรียบร้อย มากันอีกแล้วกับท่ามอบความรัก ปฏิเสธไป จากนั้น summon เห็ดหูหนูออกมา เป็นทุกเห็ดเลยเว้ยตอนนี้ ถ้า basic หลบครับ สังเกตนะครับเก็บปีกให้โดด dodge แล้วทุบ โอ้โหแล้วอยากจะโอบกอดอีกแล้วอืมเลิกรักเราสักทีเถอะเธอ ผมพยายามจะเล่นช้าๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ดูท่า หมัวตัวครับดูเขาว่าจะออกท่าอะไรเลเซอร์ครับ dodge ด้านหลังได้นะครับจะเสี่ยงหน่อยแล้วก็หลบ missile เป็นไปได้ก็อย่าเสี่ยง ถ้าจกมาครับหลบ สังเกตนะครับตาแดงมันจะบินขึ้นฟ้าแต่ถ้า lock on หลุดให้วิ่งหนีเลย เพราะว่าถ้าโดนจับได้จะถูกกรีดอัดหน้านะครับซึ่งมันแรงมากๆเลย เอาละกวาดมาอีกแล้วหลบครับ และเอา บินอีกแล้วครับ มาขยี้ตาให้มันซะหน่อย ทีนี้ก็ว่างเลยครับเพราะ cooldown summon อยู่ ไม่เป็นไร ยิงเลเซอร์ครับโดด dodge แล้วทุบ กอดอีกแล้วนะเราน่ะ parry และ stagger ไปครับอันนี้ไม่รีบแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะทำคอนเทนต์ no damage นะฮะ เอาละบอสลุกแล้ว เหมือนจะออกท่าใหญ่นะครับวักทีหนึ่งจากนั้นตะปบเราหนึ่งทีโฉบลงมาทีที่สอง และทุบลงมาทีที่สามครับ รอหลบทีที่สี่เลยสี่ตวัดมาห้าจากนั้นมันจะหมุนนะครับให้รอ dodge สองทีหนึ่งสองโอเค ตีต่อเลยแล้วรอทุบครั้งสุดท้ายเรียบร้อยครับ มีอะไรก็ใส่ให้หมดเลยนะครับอ่าอันนี้ติผมจะเก็บไว้ก่อน มากันอีกรอบกับท่าใหญ่ หนึ่ง สอง และสามครับ summon ออกมา อุ้ยบังมือหลบสี่และปาดห้าครับ รอท่าหมุนใหญ่ dodge ครับ dodge แถมไปสามทีเลยก็ได้ รอทุบสายฟ้า เสร็จก็ถม damage ยาวๆเช่นเคย จังหวะนี้ความมืดคือคำตอบ อุ้ยสวยละ dash รัวๆครับโอเค หลบ missile ลากแขนซ้ายมาหลบ แล้วไม่ทันไรกุมหัวแล้วครับออกท่าใหญ่อีกแล้วเลย อ่ามาครับหนึ่งครับผม หลบสองครับ แล้วทุบสาม ทำเหมือนเดิมเลยครับทุกอย่างเหมือนเดิมสี่ครับ ปาดห้าครับ จากนั้นบอสจะหมุนให้ dash สองที โอเค รอทุบแล้วขอ ulti เลยละกัน ต่อเนื่องกันเลยบอสกรีดเพื่อข่มขวัญเราแต่ไม่เป็นผลเพราะเรามีกำลังใจเมื่อเห็นเลือดบอสเหลือปิ่มๆหลบเลเซอร์ รอหลบ missile เอาเคียวยัดหน้ามันต่อเลย แล้วบอสหนีไปกลับมาพร้อมกับอุ้งมืออันแสนอบอุ่น ฮะ บอสออกท่าใหญ่แล้วครับ โอเคครับมาครับหนึ่งครับผม สองครับ รอทุบสาม ตี รอตวัดสี่ ปาดมาห้า ต่อด้วยหมุนหลบสองครั้ง ถ้าแกทุบฉันพลาดแล้วก็แกตายนะ หลบครับ ขอปิดฉากด้วยเคียวเท่ๆหน่อย แล้วกด E ปิดฉาก skill ไปอย่างสวยงาม โอเคเรามาดู Echo กับอาวุธกันครับว่าใส่อะไรบ้าง มากันที่อัตราครินะครับผมอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแรงคริอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง อาวุธเป็นอาวุธสี่ดาวคอมมานโดนะครับ ชิ้นแรกเป็นคอร์สสาม Havoc Damage มี cri damage cri rate แถมมา ชิ้นที่สองเป็น Attack Percent คอร์สหนึ่งมีติด cri rate มา ชิ้นที่สามเป็นคอร์สสาม Havoc Damage มี cri rate กับ cri damage แถมมา ชิ้นที่สี่เป็นคอร์สหนึ่ง Attack Percent ติด cri rate แล้วมีโบนัส damage แถมมา ชิ้นสุดท้ายเป็นคอร์สสี่ cri rate นะครับผมแล้วก็มี cri rate ติดมา เอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับการตบยุงแสงแบบ No Damage อันนี้จะเป็นไกด์ระดับสี่นะครับซึ่งระดับห้ากับระดับหกไม่น่าแตกต่างกันมาก แตกต่างอย่างเดียวคือเลือดเยอะสำหรับ No Damage ในครั้งต่อไปจะเป็นลิงนะครับโดยที่ลิงนั้นเป็นตัวที่ง่ายที่สุดเลยมีบางคนติดปัญหาอย่างเดียวคือท่าเหวี่ยงท่อนสูงแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนปรับมุมกล้องแล้วก็วิธีการเดินหลบแบบง่ายๆมากๆเลยเอาไว้เจอกันในคลิปสอน No Damage รอบหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม